สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการจัดฮวงจุ้ยคอนโดมิเนียมกัน ซึ่งเราจะมาดูคอนโดที่เป็นไซส์ห้องสตูดิโอขนาด 30 ตารางเมตรนะฮะ ถ้าดีที่สุดเลยเนี่ยเราต้องพยายามเลือกคอนโดมิเนียมที่มองออกไปแล้วเห็นวิวกว้าง ยิ่งเราเห็นวิวกว้างวิวไกลเท่าไหร่ ยิ่งแปลว่าห้องของเราจะสามารถรับกระแสพลังได้มากเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะมาออกแบบภายในให้ส่วนที่เราอยู่อาศัยจริง เช่น ส่วนนอน ส่วน living ส่วน dining มีพลังที่เชื่อมต่อถึงกันได้ ส่วนจุดที่เป็นจุด service เช่นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ เราจะพยายามออกแบบให้เขาแยกออกจากส่วนที่เราอยู่อาศัยจริงนะครับ แล้วก็ภายในห้องนั้นจะต้องมีแสงสว่างที่เพียงพอจะช่วยกระตุ้นพลังดีเพิ่มขึ้นได้อีก และท้ายสุดครับจะต้องมีจุดเก็บของที่เพียงพอ จุดเก็บของที่เพียงพอจะทำให้ห้องนั้นสะอาดสะอ้านกระแสพลังไหลเวียนได้ดี แล้วก็มีฮวงจุ้ยที่ดีครับ